สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวไข่สองฟองนี้นะ เราก็จะมาแกะไข่ฟองแรกก่อนนะคะ อาจจะได้ยินเสียงพูดคุยแล้วก็ฟังเพลงนะคะ ก็มาดูกันอันนี้นะคะ จะเป็นไข่จากสยามนะคะ อยู่ชั้น4ลานลอฟนะคะ ที่มีเขียน LOFE LOFT นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะ ก็มีนี่ด้วย แล้วแขนให้โทรศัพท์นะคะ ก็จะมีนี่เป็นคิตตี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีนี่ด้วยของซาริโอนะคะ สามารถเลือกได้นะเราจะมารับมาขายเลยด้วยฟองละ150ส่งฟรีรทบก็สามารถเลือกได้เลยนะคะโอเคนะคะของซาริโอ มีเกวทามะด้วยนะ แต่เกวทามะเราไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเราเก็บตังค์ไว้ด้วยฟองอันนี้นะ เอามาแค่200ซื้ออันนี้มานะคะโอเคนะคะก็เป็นไข่ฟองนี้นะคะ ฟองนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ กดตรงนี้นะคะ ฟองนี้นะอันนี้ขาย280แล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย